ไม่ว่าจะเป็นไร่ขนาดเล็กหรือไร่ขนาดใหญ่ ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับ Mahindra OJA ซีรีส์ สองพันหนึ่ง เพราะด้วยขนาดตัวรถที่เล็กกระทัดรัด แต่แฝงมาด้วยขุมพลังทำให้ Mahindra OJA ซีรีส์ สองพันหนึ่ง คือคำตอบที่สำคัญทุกไร่นา Mahindra OJA ซีรีส์ สองพันหนึ่ง ขนาด ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ แรงม้า มีด้วยกัน สี่ รุ่น ได้แก่ สองหนึ่งสองหนึ่ง สองหนึ่งสองสี่ สองหนึ่งสองเจ็ด และ สองหนึ่งสามศูนย์ โอจาร่วมออกแบบกับผู้เชี่ยวชาญจากญี่ปุ่น ให้ดีไซน์ที่สวย โฉบเฉี่ยวไม่เหมือนใคร รับประกันจากบริษัทมหินทรายาวนานถึง สี่ ปี หรือ สามพัน ชั่วโมง พร้อมแถมฟรีชุดบำรุงรักษาเป็นเวลา สอง ปี เครื่องยนต์ดีเซล สี่ จังหวะ สาม สูบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น Mahindra OJA ซีรีส์ สองพันหนึ่ง ยังมาพร้อมกับระบบเกียร์ แปดคูณแปด ให้คุณสามารถปรับความเร็วได้ตามสถานการณ์ ดิสเบรกแบบแช่ในน้ำมัน ทนทาน เพิ่มอายุการใช้งาน มาพร้อมไฟ signature แบบ แอล อี ดี และไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ระบบพวงมาลัย power ปรับได้สี่ทิศทาง สะดวกสบาย สามารถปรับระดับที่นั่งได้สี่ทิศทาง เพื่อเหมาะสมกับสรีระผู้ขับขี่ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องชาร์จ ยู เอส บี ที่วางโทรศัพท์ จุดชาร์จอุปกรณ์เสริม สิบสอง โวลต์ และยางรองพื้นกันลื่นและกันความร้อน ทันสมัยหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอล และมีสัญญาณแจ้งเตือนต่างๆ เพื่อความปลอดภัย เพลา พี ที โอ แบบแยกอิสระแช่ในน้ำมัน มีสวิตช์เปิดปิดควบคุมด้วยไฟฟ้า แกนเพลาแยกอิสระออกจากกัน ระหว่างเพลาขับเคลื่อนตัวรถและเพลา พี ที โอ จุดต่อพ่วงแบบ แคท วัน ตามมาตรฐาน เอส เอ อี เบอร์หนึ่ง สามารถยกน้ำหนักได้สูงสุด เก้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เป็นแบบไฮดรอลิก พร้อมระบบควบคุมตำแหน่งและความลึกอัตโนมัติ เอ ดี ดี ซี โอจาซีรีส์มาพร้อมวาล์วและชุดควบคุมมาตรฐานติดตั้งจากโรงงาน โดยคันโยกอยู่ด้านขวาของคนขับ โอจาทุกคันติดตั้งมาพร้อมกับ DigiSense เชื่อมต่อแอปพลิเคชันทั้งระบบ Android และ iOS ช่วยตรวจสอบการทำงานของรถแทรกเตอร์แบบเรียลไทม์ ติดตามตำแหน่งของรถแทรกเตอร์ ประเมินการทำงาน Mahindra OJA ซีรีส์ สองพันหนึ่ง ไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่เป็นคู่หูที่เข้าใจความต้องการในการทำเกษตร และภูมิใจที่ได้เป็นแบรนด์รถแทรกเตอร์ที่มีจำนวนสูงสุดอันดับหนึ่งของโลก มหินทรา สามารถติดตามข่าวสารของรถแทรกเตอร์มหินทรา ได้ที่ผู้จัดจำหน่ายใกล้บ้านท่าน และช่องทางออนไลน์ต่างๆ